สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอการแปลงทางเรขาคณิตนะคะ ก็จะมีการเลื่อนขนาน การสะท้อนและการหมุนนะคะ เรามารู้จักกับการเลื่อนขนานกันก่อนเลยนะคะ นิยามการเลื่อนขนานก็คือเป็นการแปลงแบบหนึ่งนะคะ ที่จุดทุกจุดของรูปต้นแบบเคลื่อนไปในทิศทางเดียวกันเป็นระยะทางเท่าๆกัน การเคลื่อนในลักษณะนี้นะคะ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสไลด์นะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมา หรือว่าจะสร้างเป็นรูปใดๆก็ได้นะคะ แต่ว่าในวันนี้เราจะมานำเสนอในรูปแบบของสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อให้มันดูง่ายนะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ ก็คือพอเราสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาแล้ว เราก็ จะสร้างเส้นตรง K นะคะ เพื่อที่จะกำหนดทิศทางแล้วก็ระยะห่างให้เท่าๆกันนะคะ ลำดับแรกนะคะ เราจะคลิกที่ เราจะคลิกที่จุด D แล้วก็จุด E นะคะ เพื่อระบุเวกเตอร์ ไปที่การแปลงนะคะ แล้วก็กดระบุเวกเตอร์นะคะ ลำดับที่สองนะคะ พอเราระบุเวกเตอร์เสร็จเราก็จะเลือกคลุมสามเหลี่ยมที่เราสร้างมาทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ไปที่การแปลงนะคะ แล้วก็เลื่อนขนาน เราจะได้เป็นสามเหลี่ยม A prime B prime C prime ออกมา ดังรูปนะคะ หลังจากนั้นเราจะสร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ จาก A ไป A prime B ไป B prime C ไป C prime นะคะ เมื่อเราสร้างเสร็จก็จะได้เส้นตรงสามเส้นนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปคุณสมบัติของการเลื่อนขนานนะคะ ก็คือระยะ เส้นเส้นตรงทั้งสามเส้นที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จะมี ความยาวเท่าๆกันนะคะ ก็คือเราจะคลิกที่สามเส้นที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วไปที่การวัด การวัดเสร็จเราก็คลิกที่ระยะทาง เราก็จะได้ออกมาเป็น เราจะได้ออกมาเป็น แปดจุดเจ็ด ศูนย์ เซนติเมตรนะคะ ก็คือทุกสามเส้นนี้เท่ากันหมดนะคะ ลำดับต่อไปนะคะ พื้นที่ บี เอ ซี นะคะ จะเท่ากับพื้นที่ B prime A prime C prime นะคะ เราจะเราจะทำการโดยที่ที่คลิกที่รูปนะคะ ไปที่การวัด แล้วคลิกคำว่าพื้นที่นะคะ เราจะได้พื้นที่ตรงนี้ออกมาค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์เขาบอกว่าจงหาภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ด้วยเส้นตรง B ไป B prime นะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ ก็คือเราสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ได้นะคะ เราสร้างขึ้นมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ระบุเวกเตอร์จาก B ไป B prime นะคะ ไปที่การแปลง ระบุเวกเตอร์ค่ะ จากนั้นนะคะ เราลากคลุมสี่เหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานะคะ พยายามอย่าให้ติดเส้นตรงที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่ามันติดก็ให้คลิกออกนะคะ พอเราเลือกสี่เหลี่ยมที่สี่เหลี่ยมเสร็จนะคะ ก็ไปที่การแปลง การแปลงนะคะ แล้วก็เลื่อนขนาน แล้วเราจะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ พอเราได้รูปออกมาแล้ว เราก็สร้างส่วนของเส้นตรงนะคะ จาก A ไป A prime จาก B ไป B prime C ไป B C ไป C prime และ D ไป D prime นะคะ เมื่อเราสร้างเสร็จเราจะได้ออกมาเป็นดังภาพที่เห็นนะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สองนะคะ โจทย์เขาบอกว่าจงเลื่อนขนานสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ ด้วยเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะคะ และหาพิกัดจุดยอดสามเหลี่ยม A prime B prime C prime นะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะจ้างสามเหลี่ยมขึ้นมาดังรูปนะคะ แล้วเราก็จะไปเลือกที่กราฟ กราฟแล้วก็เลือกลงจุดนะคะ ลงจุดนะคะ เราจะให้เป็น A นะคะ เท่ากับ สี่ลบสอง B เท่ากับ สาม สาม C เท่ากับ หก สอง M เท่ากับ ลบสอง สอง และ N เท่ากับ ลบหก สี่ นะคะ เมื่อเราลงจุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ดังภาพนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปเลือกเส้นตรงนะคะ เอ็ม เอ็น แล้วไปที่การแปลง ระบุเวกเตอร์นะคะ จากนั้นให้เราคลิกคลุมสามเหลี่ยมที่เราสร้างขึ้นมานะคะ พยายามอย่าให้ติดแกนนะคะ ถ้าติดแกนเราก็คลิกออกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปเราก็ไปที่การแปลง แล้วก็เลื่อนขนานนะคะ เมื่อเราเลื่อนขนานเสร็จนะคะ เราจะได้รูปออกมาดังภาพนะคะ เมื่อเราได้รูปออกมาแล้วนะคะ เราจะคลิกเลือกจุด A prime B prime C prime นะคะ แล้วก็ไปที่การวัดนะคะ การวัดนะคะ แล้วก็เลือกพิกัดนะคะ เราจะได้พิกัดของ A prime B prime C prime ออกมานะคะ ดังภาพค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สามนะคะ เขาบอกว่าจงหาพิกัดของจุด P prime ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการเลื่อนขนานจุด P ด้วยเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะคะ ลำดับแรกเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราไปที่คำว่ากราฟนะคะ กราฟนะคะ แล้วก็ลงจุดค่ะ เราจะกำหนดให้ P นะคะ เท่ากับ สอง สอง M เท่ากับ ลบห้า หนึ่ง และ N นะคะ เท่ากับ ลบสอง ห้า ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกจุดนะคะ M N ไปที่การแปลง แล้วก็ระบุเวกเตอร์นะคะ จากนั้นเราจะเลือกจุด P ที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้นะคะ ไปที่การแปลง แล้วก็เลื่อนขนานนะคะ เราจะได้จุดออกมาอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุด P prime นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกจุดที่ P prime ที่เราได้มาใหม่เนี่ย แล้วก็ไปที่การวัดนะคะ แล้วเราจะเลือกพิกัดนะคะ พิกัดเนี่ยเราจะได้เป็นพิกัดของ P prime ออกมานะคะ ตามภาพเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการสะท้อนหรือ reflection นะคะ นิยามการสะท้อน การสะท้อนเนี่ยเป็นการแปลงที่จุดทุกจุดของรูปต้นแบบ เคลื่อนที่ข้ามเส้นตรงเส้นหนึ่ง ซึ่งเราเปรียบเส้นเส้นตรงนั้นเนี่ยเสมือนกระจก หรือเราเรียกว่าเส้นสะท้อนค่ะ โดยที่เส้นนี้เนี่ยจะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบ กับจุดแต่ละจุดบนรูปสะท้อนที่สมในกันค่ะ โดยวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการทำการสะท้อนใน gsp นะคะ ก็คือขั้นตอนก็คือเราจะ เราจะกดที่ ดับเบิลคลิกที่เส้น F นะคะ ก็คือจะเลือกเส้น F เนี่ยเป็นเส้นสะท้อนค่ะ จากนั้นคลุมทั้งหมดค่ะ คลุมสามเหลี่ยม เอ บี ซี ทั้งหมดนะคะ ไปที่เมนูการแปลงเลือกสะท้อนค่ะ เราก็จะได้รูปสะท้อนออกมานะคะ เป็นรูป เป็นรูปสามเหลี่ยม A prime B prime และ C prime ค่ะ ซึ่งสมบัติของการสะท้อนนะคะ ก็คือ เอ่อ เส้นตรง เส้นตรง K เนี่ยที่เป็นเส้นสะท้อนเนี่ยก็คือจะแบ่งครึ่ง ระหว่างจุดแต่ละจุดบนรูปต้นแบบกับจุดแต่ละจุดบนรูปที่สมในกันค่ะ ก็คือถ้าเรา สร้างจุดตัดระหว่างเส้น K กับ เส้นระหว่าง A กับ A prime แล้วก็เส้นระหว่าง B กับ B prime C กับ C prime เนี่ยก็คือจะเป็นจุดกึ่งกลาง และถ้าเราทำการวัดระยะทางจาก A ถึง F แล้วก็ F ถึง A prime เนี่ยก็จะได้เป็นระยะทางที่เท่ากันออกมาค่ะ โจทย์ข้อแรกนะคะก็คือกำหนดสามเหลี่ยม A prime B prime และ C prime เป็นภาพที่ได้จากการสะท้อน สามเหลี่ยม เอ บี ซี จงหาเส้นสะท้อนค่ะ ขั้นตอนการทำโจทย์ข้อนี้นะคะก็คือ หนึ่ง เราจะสร้างส่วนของเส้นตรง จาก A ไป A prime B ไป B prime และ C ไป C prime ค่ะ ก็จะได้เป็นส่วนของเส้นตรงออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สองก็คือเราจะคลิกที่ส่วนของเส้นตรงที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ จากนั้นไปที่เมนูการสร้างค่ะ แล้วก็จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วก็จะได้เป็นจุดกึ่งกลาง ระหว่างส่วนของเส้นตรงทั้งสามนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะเลือกจุดกึ่งกลางทั้งสามค่ะ ไปที่เมนูสร้างนะคะ แล้วก็เส้นตรงค่ะ เราก็จะได้เป็นเส้นตรงแบบนี้ออกมานะคะ จุดเส้นเส้นตรงนี้เองค่ะ ที่เราเรียกว่าเส้นสะท้อนค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือกำหนด A B C และเส้นตรง L ซึ่งขนานกับแกน x เป็นการสะท้อน จงหาสามเหลี่ยม A prime B prime C prime ซึ่งเป็นภาพที่ได้จากการสะท้อนสามเหลี่ยม A B C ค่ะ ขั้นตอนวิธีการทำข้อนี้นะคะก็คือดูจากรูปนะคะก็คือถ้าดูจากรูปเนี่ยจุด A จะอยู่ในจะอยู่ที่พิกัด หนึ่ง ศูนย์ จุด B จะอยู่ที่พิกัด ลบสอง ลบสอง และจุด C จะอยู่ที่พิกัด สอง กับ ลบสาม ค่ะ ก็คือเราจะไปที่เมนูกราฟนะคะ แล้วก็เลือกลงจุดตามพิกัดที่ได้พูดไปที่ได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นี้ค่ะ ก็คือจะเป็นจุด A จุด B แล้วก็จุด C นะคะ จากนั้นสร้างส่วนของเส้นตรง L ค่ะ ต่อไปเราจะทำการดับเบิลคลิกนะคะที่ส่วนของเส้นตรง L เพื่อระบุว่าเราจะใช้ส่วนของเส้นตรง L เนี่ยเป็นเส้นสะท้อนนะคะ จากนั้นเราไปคุมสามเหลี่ยม A B C นะคะ คุมทั้งหมดเลย แต่ว่าต้องระวังไม่ให้ติดแกนออก ติดแกนนะคะ เราต้องกดแกนออกไปด้วยค่ะ จากนั้นไปที่การแปลงค่ะ เลือกเมนูสะท้อนนะคะ เราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม A prime B prime แล้วก็ C prime ออกมา ซึ่งเป็นรูปที่สะท้อนจากรูปต้นแบบค่ะ จากนั้นนะคะ กดคลิกที่จุด A prime B prime แล้วก็ C prime เพื่อไปที่เพื่อไปที่การวัดนะคะ แล้วก็เลือกพิกัดค่ะ แล้วก็จะได้เป็นพิกัดของจุด A prime B prime C prime ที่โจทย์ต้องการมาเป็นคำตอบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโจทย์ข้อสุดท้ายค่ะ กำหนดสี่เหลี่ยม A B C D เป็นรูปต้นแบบ และ X Y เป็นเส้นสะท้อนนะคะ จงหาภาพที่ได้จากการสะท้อนสี่เหลี่ยม A B C D ขั้นตอนวิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ข้อนี้ก็คือมีสามขั้นตอนเองนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเราจะสร้างสี่เหลี่ยม A B C D ขึ้นมาก่อน จริงๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะสร้างเป็นรูปแบบนี้ออกมา จากนั้นเนี่ยเราจะสร้างส่วนของเส้นตรง x y ค่ะ เราจะดับเบิลคลิกที่ส่วนของเส้นตรง x y นะคะ เพื่อระบุส่วนของเส้นตรง x y เนี่ยให้เป็นเส้นสะท้อนค่ะ จากนั้นเราจะไปคุมสี่เหลี่ยม A B C D ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จะไปที่เมนูการแปลงเลือกคำสั่งสะท้อนค่ะ แล้วก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม A ขออภัยค่ะ เราจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม A prime B prime C prime แล้วก็ D prime ออกมา ซึ่งเป็นรูปสะท้อนจากรูปต้นแบบนั่นเองค่ะ
การหมุนหรือ rotation นะคะ นิยามการหมุนเป็นการแปลงที่จุดทุกจุดของรูปต้นแบบเคลื่อนที่ไปเป็นมุมเดียวกันรอบจุดตรึงอยู่กับที่ที่กำหนดหรือจุดหมุนค่ะ การหมุนนะคะจะเป็นจะมีการหมุนทวนเข็มนาฬิกา ตามเข็มนาฬิกา ตามขนาดของมุม และตามทิศทางที่ต้องการหมุนค่ะ โดยทั่วไปนะคะ ถ้าไม่ระบุทิศทางของการหมุนนะคะ จะถือว่าเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกา การหมุนเป็นการแปลงที่เกิดจากการจับคู่ของจุดแต่ละคู่ระหว่างรูปต้นแบบกับรูปที่ได้จากการหมุนค่ะ วิธีทำนะคะ คือเราจะดับเบิลคลิกไปที่จุด A ค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุมสามเหลี่ยม บี ซี ดี ของเรานะคะ ต่อมาเราก็ไปที่การแปลงค่ะ แล้วก็เลือกหมุนค่ะ รูปนี้เราจะหมุน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เราก็จะได้รูปนี้ออกมาค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ กำหนดให้จุด A prime เป็นภาพที่ได้จากการหมุนจุด A ที่มีพิกัด สอง สาม รอบจุดกำเนิด O จงหาพิกัดของจุด A prime เมื่อกำหนดขนาดของมุมและทิศทางเป็น เก้าสิบ องศา ตามเข็มนาฬิกาค่ะ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ เราก็จะไปที่กราฟค่ะ เลือกลงจุดค่ะ ลงจุด A ที่พิกัด สอง สอง สาม ค่ะ และลงจุด O ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ พอลงจุดแล้วเราก็มาสร้างรูปสามเหลี่ยมกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ดับเบิลคลิกที่จุด O นะคะ และเราก็มาคลุมสามเหลี่ยมของเราค่ะ ต่อมาเราก็ไปที่การแปลงหมุนนะคะ ถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ เราต้องใส่ลบไปข้างหน้าด้วยค่ะ เราก็จะได้รูปนี้ออกมาค่ะ และเราก็จะมาวัดพิกัดจุด A prime กันนะคะ ไปที่จุด A prime การวัดและเลือกพิกัดค่ะ เราก็จะได้พิกัดของจุด A prime มาแล้วค่ะ ตัวอย่างข้อที่สองนะคะ กำหนดให้จุด A prime เป็นภาพที่ได้จากการหมุนของจุด A ที่พิกัด สอง สาม รอบจุดกำเนิด O จงหาพิกัดจุด A prime เมื่อกำหนดขนาดของมุมและทิศทางของมุมเป็น เก้าสิบ องศาทวนเข็มนาฬิกาค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะไปที่กราฟค่ะ เลือกลงจุดนะคะ ลงจุด A ที่พิกัด สอง สาม ค่ะ และลงจุด O ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ พอลงจุดแล้วเราก็มาสร้างสามเหลี่ยมค่ะ พอสร้างสามเหลี่ยมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกที่จุด O ค่ะ และเลือกคลุมสามเหลี่ยมของเราเลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ไปที่การแปลงหมุน เก้าสิบ องศาค่ะ เก้าสิบ องศา ถ้าทวนเข็มนาฬิกาไม่ต้องใส่ลบข้างหน้านะคะ ก็จะได้รูปนี้ออกมาค่ะ ต่อมานะคะ เราจะไปหาพิกัดของจุด A prime นะคะ คลิกที่จุด A prime ไปที่การวัดและพิกัดค่ะ ก็จะได้พิกัดของจุด A prime มาค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะกำหนดให้จุด A prime เป็นภาพที่ได้จากการหมุนของจุด A ที่พิกัด สอง สาม รอบจุดกำเนิด O จงหาพิกัดของจุด A prime เมื่อกำหนดขนาดของมุมและทิศทางของมุมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตามเข็มนาฬิกาค่ะ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ เราก็ไปที่กราฟค่ะ แล้วก็ไปลงจุดค่ะ ลงจุด A ที่พิกัด สอง สาม ค่ะ ลงจุด O ที่พิกัด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ พอลงจุดแล้ว เราก็สร้างรูปสามเหลี่ยมค่ะ พอสร้างรูปสามเหลี่ยมเสร็จนะคะ เราก็ดับเบิลคลิกที่จุด O ดับเบิลคลิกที่จุด O เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลือกคลุมรูปสามเหลี่ยมของเราเลยค่ะ แต่ว่าไม่ให้ติดส่วนของเส้นตรงนะคะ แล้วไปที่การแปลงเลือกหมุนค่ะ เราจะหมุนรูปนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตามเข็มนาฬิกา แล้วต้องใส่ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ และเราก็จะได้รูปนี้ออกมาค่ะ ต่อมานะคะ พอเราได้รูปนี้แล้ว เราจะมาหาพิกัดของจุด A prime นะคะ ไปที่จุด A prime เลยค่ะ แล้วไปที่การวัดเลือกพิกัดค่ะ เราก็จะได้พิกัดของจุด A prime มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแปลงทางเรขาคณิตโดยการใช้โปรแกรม GSP นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ